สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้าทั้งไก่ทั้งไก่เด้อพี่น้องเอ้ย
แม่มันราคา หมื่นพุ่นเด้
มามาแกงเห็ดกันจ้ามื้อนี้พี่น้อง ยายใส่
ปล่อย
น้ำยานางแกงเห็ดกัน
ดีบอดเบิดเด้
เสียงพ่อใหญ่แล้วหัวขวน คุยกันกับน้อง
ลืมแม่เมื่อคืนเลยยุงกัดโคตรเลยว่า
ยายสิใส่ใบมะขามอ่อนมื้อนี้แกงเห็ด แกงเห็ด ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ ใส่ผักขาใส่ผักอีตู เห็ดยายก็เตรียมไปแล้ว น้ำยานางเดือดแล้วเห็ด เห็ดนี่ก็เห็ดเพิ่นต้มไปแล้ว เห็ดมาจากน้ำหนาว ลูกเขยเอามา ต้มใส่แช่ช่องฟิตไว้ ย้ายหยินน้ำมันออกก่อน จับใส่รูดนะ มันเป็นน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย น้ำจะนางก็ใส่หน่อยๆดอก เดี๋ยวน้ำแข็งมันละลาย ใส่เลยไป ยายพาไปเอากัน ยอดมะขาม มันต้นน้อยๆอยู่หม้องหั้น นี่ยอดมะขามอ่อน ยายเก็บไปใส่แกงเห็ด ยายจงไว้ แต่ใส่ต้มปูต้มปลายายบ่แสะมันบ่ลวกมันถิ่ม เก็บไปใส่แกงเห็ดพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติธรรมชาติ ต้องไปซื้อ เห็นต้นมันขึ้นยายก็จงไว้ก็ใส่ต้มปลาต้มไก่ มื้อนี้เก็บไปใส่แกงเห็ดพี่น้อง พอแล้วจ้าหม้อน้อยๆหนึ่ง ไปใส่หม้อปะเนี่ยจ้า เผ็ดก็ใส่ลูกโดดเอา แกงเห็ดให้เผ็ดหลายบ่แซ่บตัวเราต้องกลับลูกโดดเอาผู้ใดมักเผ็ดก็ได้เนาะพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อมากินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดจ้า
แยกแล้วตัวหนึ่งตัว
ยายไปเอาลูกโดดก่อนตามด้วยผักขา ผักขาผักอีตูจ้าพี่น้อง ผักนางตู ใส่บัดที่นี่ หอมบัด น่าชวนกินเด้อพี่น้องเอ้ยบัดอาหารลาวๆบ้านเฮา ใส่ไปเลยจ้ะ มาเด้อจ้ามาเด้อมากินน้ำยายต่อมพี่น้องเอ้ยยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนะ กินน้ำกันจ้า ปิดฝาไว้แป๊บนึง เดือดแล้วยายก็ใส่ลูกโดดไปนี่พี่น้อง มาเผ็ดก็แอมลูกโดดเอาบัดนี้มามาจ้ามาสุกแล้วจ้าได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ย เมนูแกงเห็ดยายก็สิตำแจ่วบัดนี้ ตำแจ่วพริกแดง ใส่กระเทียมจ้ำจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อกินน้ำกันพี่น้องคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้ส่ำนี้จ้ายายบ่ได้กินให้เบิ่งดอกมื้อนี้จ้า เฮ็ดเมนูเมนูบ้านๆแกงเห็ดให้เบิ่งจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก็เนาะจ้าเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม ยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนี่เด้อจ้าเด้อ ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า โชคๆมันๆร่ำรวยร่ำรวยกันเด้อจ้าเด้อ แล้วจ้า